ไปครับพี่น้องสวัสดีปี69ทุกคนได้ใจพี่น้องจ๋าไอเทมรุ่นพลังแฝงใส่ตามนี่นะจ๊ะคนดู
ไปด้วยกัน
ร่มสีจะเกตมันเข่าทาแถวนอตะโขมปีหนึ่งที่ไปสายร่มสีจะเกตของแท้ เรียบร้อยบ่เหลือบ่เหลือครับแนวนี่บ่เหลือคันที่ดึงแม่นขนาดนี้บ่เหลือครับพี่น้องขมปี
ลุง อุ้ย
ขมไม้ ขมไม้อัพหนึ่ง ตันเข้าไปหนึ่งตันหนึ่งหนึ่งอันติเรียบร้อยขมปีสามทะลุทะลุทะลุขมปีสี่ครับพี่น้องกับโพดพ่อ ปลาไหลเอือบมาอย่างที่ปลาไหลเอือบมาอย่างที่ตันหนึ่งปลาไหลเอือบหนึ่งเอือบสองเอือบสามเอือบสี่เอือบห้าครับพี่น้องสิไปสายอ้าวเอากิ่งผิดทาง
เออ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชีวิตเปลี่ยนครับพี่น้อง กิ่งผิดทางชีวิตเปลี่ยนครับพี่น้อง อ้าวโน
ถึกถึก
โนหนึ่งโนสองเรียบร้อยโนอ้าวไอรีไอรีอยากล่องของกับโน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอรีอยากล่องของกับโน ไอรีอยากล่องของกับโนเรียบร้อยโนโอ้ยเจ้าก็โพดไปโน ผมปีเจ็ดจะบอกให้ข่อยเกิดจังได้หน้าที่นี่ ผมไม้ผมไม้ผมไม้ผมปี ผมไม้ โนสวย ผมไม้ผมไม้แล้วผมปีผมไม้ผมไม้ผมปีอ้าวมีการวาบกลับมานี่อีกผมปีเก้า ชีไปสายอู้เจ้าเฮ็ดบาปมันโพดโนหน่วยมันยางเลย โนไอ้นี่ลงล่างว่ะ จะถือไว้บ่มีโนสวย สวยล่างจะลืมไปเอาล่างเด้อไอ้กระต่ายเด้อ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ล่างเด้อกระต่ายล่างเด้อกระต่ายเด้อล่างล่างคลิปล่าง แต้มคลิปล่าง ไอ้จัดการกับโนสองคนกันเหลืออะไรมั้ง เหลือดันเล่น โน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 ลักไปโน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 ลักไปโนโนโน โนลักไปโนสวยโน
กูทางนี้สิได้ลุง
โนสวยสวยสวยโน
สวยสวยลุงลุง
ไปแล้วโนไอ้น้ำโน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 ไอ้น้ำโนโนโนเบิ้ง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 โนโนโนบ่ถือจำห้าขวบ ขมไม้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 ขมปี ขมไม้ขมไม้จัดมันว่าอ้ายจัดไปอ้ายแล้วน้องตายก็เท่านึงเดี๋ยวน้องตายเพื่อเต้นก็เท่านึงนะ อ้ายมากกับสยองขวัญเท่านั้นแล้ว ถ่ายบ่ร่วมกับบอลวนไผ่คิวที่เราเนี่ยไอ้ว่าอันเล่นยาจันเนี่ยคุ้มสุดไอ้วะ
อุ้ยมัน
ต้องไอ้วะ
เลือดเข้าใส่ ลุงซอยโดนนะ
ไอ้วะ ว้ายเดี๋ยวผู้เดียววะนี่
ตายเบิร์ดแล้ว
เอามา
ของเราถูกโจมตี
มา มา ป้อมตีมงได้
สู้เขา
ป้อมตีมงได้
เกิดแล้วลูกใจเย็น
ป้อมตีมงได้
ป้อมเลนกลางของ